สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ปรบมือรัวๆ ลิซ่า BLACKPINK สร้างสถิติใหม่ของศิลปินเดี่ยว K-POP อีกครั้ง ลิซ่า BLACKPINK ยังคงทำลายสถิติที่ไร้ที่ติของเธอ ในขณะที่แฟนๆ ยังรอคอยการเปิดตัวเพลงใหม่ที่จะเกิดขึ้นจากซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยอย่างใจจดใจจ่อ โดย MONEY เพิ่งทะลุ 14 ล้านไลค์บน YouTube ร่วมกับเพลงเดี่ยวอื่นๆของเธอ ในขณะที่ LALISA ซึ่งปัจจุบันมียอดไลค์ 17 ล้านไลค์บนแพลตฟอร์ม YouTube ด้วยเหตุนี้ลิซ่าจึงแซงหน้าสายชูก้าจาก BTS และเพื่อนสมาชิกของเธอเจนนี่ กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรก และคนเดียวที่มีมิวสิกวิดีโอหลายเพลงที่ยอดไลค์เกิน 14 ล้านไลค์ในประวัติศาสตร์ของ YouTube อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ